กับสวัสดี เอฟ ซี นอตตี้ครับวันนี้อยู่ผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย วันนี้อาจารย์ไม่ได้เข้าไปรับแขกนะครับ เนื่องจากวันนี้แบบอ่าไม่ค่อยสบายนะ ก็เลย เอ่อไม่ได้เข้าไปรับแขก แล้วก็เจ็บท้องมีการเจ็บท้องบ่อยช่วงนี้นะครับ ก็อาจารย์เช่นเคยครับ อยู่ที่ไหนรู้ไหมก็ เนี่ยตอนนี้หมอกน้ำมันกำลังรดต้นไม้มันกำลังเปียกเลยตรงนี้ นี่ก็นั่งอยู่ข้างบ้านครับเป็นสวนน้ำตกครับ นั่ง กินข้าวอิ่มแล้วก็นั่งฟังเสียงน้ำตก น้ำทีนี้น้ำมันรดต้นไม้ข้างบนมันเปียกตรงนี้อาจารย์ก็นั่งตากเลยเพราะมันร้อนไงจะได้เย็นนะในสวนก็อากาศดีครับ ในสวนในข้างนอกเลย อากาศก็สามสิบแปดสามสิบอะไรในสวนนี่ประมาณสามสิบยี่สิบประมาณนั้นประมาณสามสิบ เพราะว่าหมอกก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะโอเคอ่ะ ดูบรรยากาศข้างหลังเหมือนฝนตกเลยคือมันรดน้ำตลอดเวลาครับช่วงนี้ค่าไฟก็หลักแสนนะครับอนุโมทนาบุญกับผู้ที่มาร่วมบุญค่าไฟกับอาจารย์ด้วยแล้วกันนะอ่ะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์ให้แนวทางนอยวันนี้เมื่อวานนอยเข้าเม็ดเดียวสี่สองเต็มๆในใครถูกบ้าง คอมเมนต์หน่อยนะเมื่อวานเนาะ ฮานอยเราสี่สองเม็ดเดียวเต็มๆเลยเนาะก็ได้ข่าวว่ามีโชคกันหลายคนอืม น้ำสนับสนุนโดยน้ำดื่มออนอตตี้ครับผม อ่ะ นอยเมื่อวานเนี่ยอาจารย์ให้สี่สองเม็ดเดียวจำได้ไหมเมื่อวานอาจารย์ไปขอพรอัดคลิปอยู่ไหนอยู่ที่สำนักจำได้ไหมอาจารย์บอกปู่กับย่าว่า ถ้าได้สามตัวหรือว่าเม็ดเดียวนี่ถึงจะได้แก้บนเป็นไง ใครได้ดูคลิปเมื่อวานปู่ย่าจัดให้เลยทั้งปู่เวททั้งย่ามณีจันทร์ทั้งปู่องค์ดำนะ วันนี้อาจารย์อยู่นี่ก็ไม่ได้เข้าไปสำนักแต่ก็ จะไปไหว้ปู่อยู่ก็ ขอบนปู่เลยแล้วกันนะครับก็ขอ วันนี้ขอให้ อ่าฮานอยก็แปลว่าเดี๋ยวอาจารย์จะแก้บนก็จะเป็นผลไม้เก้าอย่างอันเดิมก็ยังไม่ได้แก้นะแต่ซื้อมาแล้วเก้าอย่างหนึ่งชุด ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกหนึ่งชุดอันนี้แก้ลาวสามตัวแล้วก็อันใหม่อันใหม่ก็จะเป็นผลไม้เก้าอย่างสองชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอก อีกหนึ่งชุดอันนี้น่าจะยังไม่ได้ซื้อเราซื้อแต่ชุดเดิมก็จะแก้ก็เป็นเอาว่าติดปู่ ติดปู่ไว้แล้วกันสองชุดที่กล่าวมาสามสองสามชุดที่กล่าวมาเมื่อกี้แล้วก็บนอีกทำอย่างนี้ลาวหรือนอยนะครับเข้าเม็ดเดียวหรือสามตัวก็ได้สามตัวเม็ดเดียวอาจารย์ก็นำผลไม้เก้าอย่าง สองชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกหนึ่งชุดมาถวายปู่องค์ดำปู่เวทและย่ามณีจันทร์ก็แบ่งเป็นสัดส่วนเป็นโซนไปนะก็ขอ โชคลาภย่าอีกวันนี้นะอ่ะ นอยวันนี้เด่นศูนย์ฟันศูนย์รูดศูนย์วิ่งศูนย์ครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์สองฟังอีกครั้งศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง สามตัวมีศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสาม ฟังอีกครั้ง ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสาม เม็ดเดียว ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ อืม ลาวพัฒนาเด่นหกฟันหกรุ่นหกวิ่งหกลาวก็เข้าเจ็ดเก้านะงวดก่อน อ่ะหกเก้า หกศูนย์ เก้าศูนย์ ทำไมเลขซ้ำเนี่ยเดี๋ยวนะ อ่าเก้าศูนย์ ตรงนี้เอาเป็น หกสี่ อ่าหกสอง หกหนึ่ง ฟังอีกครั้งหกศูนย์เอ้ยหกเก้า หกศูนย์ เก้าศูนย์ หกสี่ หกสองหกหนึ่งสามตัวมีหกเก้าศูนย์ หกหกศูนย์ หกเก้าสอง หกเก้าศูนย์ หกหกศูนย์หกเก้าสองเม็ดเดียวหกเก้าเก้าหกฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ใครจะบูชาอะไรก็ทักอาจารย์น๊อตตี้มาขอบคุณทุกคนครับขอให้ถูกเม็ดเดียวอีกแล้วเราไปแก้บนปู่กันก็ขอส่งกระแสจิตถึงองค์ย่าเลยแล้วกันเนาะลูกก็สินำไปถวายอีกเด้อปู่ย่าเด้อลูกที่ค้างไว้ลูกบ่ได้ลืมสาธุ